สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PalmBR นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องหุ้น แปด หุ้นราคาไม่เกิน สิบ บาท ที่น่าสนใจใน SET ห้าสิบ นะครับ สำหรับหุ้นตัวที่หนึ่งนะครับ คือ AWC บริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชน เป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่นนะครับ Holding Company ประกอบธุรกิจหลักในด้านอสังหาริมทรัพย์ ในกลุ่มธุรกิจโรงแรม และการบริการ และกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์ ประกอบด้วยกิจการการค้า และกลุ่มธุรกิจอาคารสำนักงานนะครับ มีสินทรัพย์รวมประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท ประกอบธุรกิจโรงแรมและบริการประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาคารพาณิชย์ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และธุรกิจพาณิชยกรรมอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูกันที่ราคาหุ้นนะครับ ปัจจุบัน AWC มีราคาอยู่ที่ สี่ บาทต่อหนึ่งหุ้นนะครับ งบการเงินนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ มีกำไรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านนะครับ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ก็ทำให้ต้นปี หกสาม มีกำไรที่ลดลงนะครับ พี อี ลดลงนะครับ มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก เท่า สิทธิประโยชน์ของผู้ถือหุ้นนะครับ ยังไม่มีการจ่ายปันผลนะครับ หุ้นตัวที่สองนะครับ ก็คือ BEM บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับ เป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจคมนาคมขนส่งในประเทศนะครับ ประกอบด้วยธุรกิจระบบรางและธุรกิจทางพิเศษนะครับ ระบบรางก็จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินและสายสีม่วง ส่วนธุรกิจทางพิเศษก็จะเป็นธุรกิจทางด่วนในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ รายได้จากค่าโดยสารรถไฟฟ้า สาม ปีนะครับ ก็พบว่ามีแนวโน้มสูงขึ้น ส่วนรายได้จากค่าผ่านทางนะครับ สาม ปีย้อนหลังก็พบว่ามีแนวโน้มสูงขึ้นนะครับ มาดูกันที่ราคาหุ้นนะครับ ปัจจุบันมีราคาอยู่ที่ เก้าบาทสามสิบ สตางค์นะครับ งบการเงินนะครับ ก็มีสินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบันก็ทำให้มีกำไรที่ลดลงในต้นปี หกสาม นะครับ ส่วนปี หกสอง มีกำไรอยู่ที่ ห้าพัน ล้านบาทนะฮะ ส่วน พี อี ลดลงมาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เท่านะครับ เงินปันผลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะฮะ สิทธิประโยชน์ของผู้ถือหุ้นนะครับ ก็จะมีการจ่ายปันผลหุ้นปีละ สอง ครั้งนะครับ หุ้นตัวที่สามนะครับ ก็คือ IRPC นะครับ บริษัท IRPC จำกัดมหาชนเป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจสาธารณูปโภคพื้นฐานที่สนับสนุนการผลิตนะครับ ก็จะมีการผลิตเม็ดพลาสติก ท่าเรือน้ำลึก คลังเก็บน้ำมันและโรงไฟฟ้านะครับ โดยจะแบ่งธุรกิจหลักๆเป็น สาม ธุรกิจนะครับ ก็คือธุรกิจปิโตรเลียม ธุรกิจปิโตรเคมี และธุรกิจสนับสนุนอื่นๆนะครับ มาดูกันที่ราคาหุ้นนะครับ IRPC ก็มีราคาหุ้นอยู่ที่ สองบาทหกสิบแปด สตางค์นะครับ มาดูที่งบการเงินนะครับ ก็จะพบว่ามีสินทรัพย์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท กำไรปี หกสอง นะครับ ขาดทุนไป หนึ่งพัน ล้าน และต้นปี หกสาม นะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้บริษัทที่ขาดทุนไปกว่า แปดพัน ล้านเลยนะครับ เงินปันผลนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิทธิประโยชน์ของผู้ถือหุ้นนะครับ ก็จะมีการจ่ายปันผลหุ้นปีละหนึ่งครั้งครับ ส่วนหุ้นตัวที่สี่นะครับ ก็คือ LH บริษัท Land and House จำกัดมหาชนนะครับ เป็นบริษัทผู้ประกอบธุรกิจที่เกี่ยวกับการค้าอสังหาริมทรัพย์ มีโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่ครอบคลุมทั้งในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม และคอนโดมิเนียม โดยบริษัทจะมีในเครืออยู่อีก สี่ บริษัทนะครับ ก็คือบริษัท Quality House บริษัท Quality Construction Product ที่ให้บริการด้านวัสดุก่อสร้างนะครับ แล้วก็มีบริษัท Home Product Center ที่จำหน่ายสินค้าและบริการก่อสร้างต่อเติมและตกแต่งที่อยู่อาศัยนะครับ อันที่สี่ก็คือธนาคาร Land and House นะครับ ที่ให้บริการด้านสินเชื่อเกี่ยวกับการกู้ซื้อบ้านนะครับ มาดูกันที่ราคาหุ้น LH นะครับ ก็พบว่ามีราคาหุ้นอยู่ที่ เจ็ดบาทหกสิบ สตางค์นะครับ ส่วนงบการเงินนะครับ ก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทนะครับกำไรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ ส่วนในต้นปี หกสาม ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านนะครับ ก็อาจจะเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็เลยทำให้มีกำไรที่ลดลงนะครับ พี อี อยู่ที่ประมาณ เก้า เท่านะครับ ส่วนเงินปันผลตอบแทนก็อยู่ที่ประมาณ หกถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิทธิประโยชน์ของผู้ถือหุ้นนะครับ ก็จะมีการจ่ายปันผลปีละ สอง ครั้งครับ หุ้นตัวที่ห้านะครับ ก็คือ TMB นะครับ ธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชน ธนาคารนี้ก่อตั้งตั้งแต่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับ และก็ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ ธนาคารทหารไทยก็ได้ลงนาม เอ็ม โอ ยู ควบรวมกิจการกับธนาคารธนชาตนะครับ ผลจากการควบรวมนะครับ อันนี้ผมก็เอาข้อมูลมาจากเว็บ The Standard นะฮะ ก็พบว่าการดำเนินงานไตรมาสหนึ่งปี หกสาม นะครับ กำไรสุทธิอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับ และรายได้ดอกเบี้ยสุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยจำนวน สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้นมา แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูที่ราคาหุ้น TMB นะครับ ปัจจุบันก็มีราคาอยู่ที่ หนึ่งบาทสอง สตางค์นะครับ งบการเงินนะครับ จากการควบรวมกับธนาคารธนชาตในปี หกสอง นะครับ ก็ทำให้มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาทนะครับ ส่วนกำไรสุทธิเมื่อปี หกสอง นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทนะครับ มี พี อี อยู่ที่ สิบ เท่านะครับ ปันผลตอบแทนก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ สิทธิประโยชน์ของผู้ถือหุ้นนะครับ ก็เพราะว่ามีการจ่ายปันผลปีละ หนึ่ง ถึงปีละ สอง ครั้งนะครับ หุ้นตัวที่หกนะครับ ก็คือ True นะครับ True Corporation ซึ่งเป็นผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต เคเบิลทีวีรายเดือน รวมไปถึงธุรกิจบันเทิง เช่น อินเทอร์เน็ต และก็เกมออนไลน์นะครับ มีบริษัทหลักๆในเครืออยู่ สาม ธุรกิจนะครับ ก็คือ TrueMove S True Online แล้วก็ True Vision นะครับ ส่วนล่าสุดนะครับ ก็ได้มีการประมูลคลื่นความถี่ ห้าจี นะครับ ทาง True ก็จะได้คลื่น สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ไป เก้า ใบอนุญาต กับคลื่น ยี่สิบหก เมกะเฮิรตซ์ไปอีก แปด ใบอนุญาตนะครับ มาดูกันที่ราคาหุ้นนะครับ ปัจจุบันหุ้น True ก็มีราคาอยู่ที่ สามบาทสี่สิบสอง สตางค์นะครับ ส่วนงบการเงินนะครับ ก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ถึง หกแสน ล้านบาทนะครับ กำไรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ล้านบาท ส่วนในช่วงต้นปี หกสาม นะครับ ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิด ก็ทำให้ขาดทุนไป หนึ่งร้อย กว่าล้านนะครับ พี อี ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เท่านะครับ ส่วนเงินปันผลก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิทธิประโยชน์ผู้ถือหุ้นนะครับ ก็มีการจ่ายปันผลปีละ หนึ่ง ครั้งนะครับ หุ้นตัวที่เจ็ดนะครับ ก็คือ VGI นะครับ บริษัท VGI จำกัดมหาชน เป็นบริษัทประกอบธุรกิจสื่อโฆษณานอกบ้านและธุรกิจบริการด้านดิจิทัลนะครับ โดยให้บริการสื่อโฆษณาและพื้นที่เชิงพาณิชย์ภายในรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ และก็รถเมล์รวมทั้งสื่อโฆษณาในลิฟต์ โฆษณากลางแจ้ง และสื่อโฆษณาในสนามบินนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีธุรกิจด้านบริการดิจิทัลนะครับ ก็คือ Rabbit Group นะครับ และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ บริษัทก็เข้าไปถือหุ้นในบริษัท Kerry Express นะครับ อยู่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูกันที่ราคาหุ้นล่าสุดนะครับ อยู่ที่ เจ็ดบาทสิบห้า สตางค์นะครับ สินทรัพย์รวมก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ล้านบาทนะครับ กำไรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้าน ส่วนปี หกสาม นะครับ ก็จะอยู่ที่ พัน ล้านบาทเหมือนกันนะครับ พี อี นะครับ อยู่ที่ สี่สิบสาม เท่าครับ เงินปันผลตอบแทนเกือบๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิทธิประโยชน์ของผู้ถือหุ้นนะครับ ก็จะมีการจ่ายปันผลปีละ สอง ครั้งนะครับ หุ้นตัวที่แปดนะครับ ก็คือหุ้น WHA นะครับ บริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชน เป็นบริษัทที่ให้บริการด้านโลจิสติกส์นะครับ แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มธุรกิจหลักนะครับ ก็คือธุรกิจพัฒนาและบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์ อันนี้ก็จะเป็น Logistics Hub นะครับ แล้วก็ธุรกิจพัฒนานิคมอุตสาหกรรมนะครับ Industrial Development Hub นะครับ ธุรกิจให้บริการสาธารณูปโภคและพลังงานนะครับ Utility Power Hub และธุรกิจที่ให้บริการด้านดิจิทัลนะครับ ก็คือ Digital Platform Hub นะครับ ปัจจุบันก็มีคุณจิรพร จารุกรสกุลนะครับ เป็นประธานคณะกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ WHA Group นะครับ ราคาหุ้นนะครับอยู่ที่ สามบาทสิบ สตางค์นะครับ ส่วนงบการเงินนะครับก็อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ล้านบาทนะครับกำไรสุทธินะครับก็อยู่ที่ สามพัน ล้านบาทในปี หกสอง นะครับส่วนในต้นปี หกสาม ตอนนี้ก็มีกำไรอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ล้านนะครับก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดเลยทำให้ กำไรลดลงนะครับส่วน พี อี ก็อยู่ที่ สิบห้า เท่านะครับเงินปันผลตอบแทนก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ สิทธิประโยชน์ของผู้ถือหุ้นนะครับก็จะมีการจ่ายปันผลปีละ สอง ครั้งนะครับข้อมูลที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับก็เป็นข้อมูลที่ แปด หุ้นนะครับที่มีราคาไม่เกิน สิบ บาทนะครับที่น่าสนใจใน SET ห้าสิบ ซึ่งถือว่าเป็นหุ้นที่มีราคาถูกแล้วก็ใช้เงินในการลงทุนไม่มากนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปซื้อก็ลงทุนในระยะยาวหรือระยะกลางได้นะครับแต่สำหรับในระยะสั้นแล้วเนื่องจากช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เลยทำให้ตลาดค่อนข้างผันผวนนะครับก็คือว่าถ้าจะลงทุนในระยะสั้นช่วงนี้นะครับก็น่าจะต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าราคามันไม่ค่อยนิ่งนะครับมีการผันผวนอยู่ตลอดเวลาสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปในช่อง PalmBR นะครับช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลามานั่งทำคลิปเท่าไหร่ก็นานแล้วนะครับสำหรับคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำมาก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปมากๆเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมช่อง PalmBR ด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ